แล้วก็จะต้องมีคนเข้าชาร์จนะ เวลายิงเล็งกลางตัวเลยครับเล็งตรงกลางนะอย่าไปเผื่อข้างล่างเผื่อข้างบนใส่ตรงกลางแล้วก็มันจะเป็นวงกลมนะครับ ตามสเปคนะแต่ยิงจริงเป็นยังไงเดี๋ยวทดสอบดูไหมพร้อม
น้องวาวุธ
เดี๋ยวนะ
โอเค
วางไว้ลงไม่วางมีอะไรคุยกับพี่
ชาร์จนะครับแล้วก็เข้าชาร์จ
ทันไหมผมเป็นจังหวะที่ กลมพอดีเลยนะเมื่อกี้นะ
แหกลางไหม
กลาง
พอดีเลยสวยเลยอ่ะรอบสวยเลยอ่ะ
โอเคคือระยะนี้ใช่ไหมที่ชัวร์ แต่ถ้าไกลกว่านั้นตัวแหวิ่งไม่ถึง
กลมพอดีเลย
ทีนี้ดู
เกินกว่า10 เมตรไม่ได้เลยนะ
เออถ้าเกินกว่านี้
ไม่ได้
ถึงเลยนะ
แต่เมื่อกี้น่ะประมาณ8 เมตร
กำลังกลม
กำลังดีเมื่อกี้พอดี
ดูที่ทางลมด้วยนะ
ใช่ไหมคะ
ใกล้กว่านี้ก็ได้เหมือนกันครับถ้ามันพื้นที่มันจำกัดก็ต้องยิงอ่ะ
ระยะเล็งเมื่อกี้เล็งยังไง
กลางตัว
เล็งกลางตัว
ใส่เอวเลยเหรอครู
ใส่กลางหลังไหม
เล็งตรงกลางของคนเนี่ยไอตอนมันมามันจะเป็นวงกลมไงเมื่อกี้มันจะ
อ่า
แต่ถ้าสูงหรือต่ำเนี่ยมันจะไม่ครอบ มันจะ เหมือนอย่างที่เขาเอามาครอบหัวตัวเอง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะได้
แล้วตรงนี้นี่มันโดนไหมไม่โดนเลย
ไม่โดนครับเพราะมันกลางออก
คือถ้าเรายิงใกล้อ่ะมันยังไม่ทันกลางไง แต่ถ้ามันได้ระยะมันจะกลางเป็นวงกลมแล้วเป็นครอบพอดี ก็ต้องเอาไว้เนี่ยเอาไว้ด้วยกันดูด้วยกัน